สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มแบ้ Channel ครับผม วันนี้ส้มแบ้จะพามารีวิวบ้านสวยครับผมอีกหนึ่งหลังเนาะอีกหนึ่งหลังเลยเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังที่จะสร้างบ้านกำลังดูแบบบ้านหรือว่าจะเอาแบบไหนดี แบบนี้ก็สวยครับผมอยู่ด้านหลังส้มแบ้นี่แหละเดี๋ยวส้มแบ้จะพาไปดูว่า บ้านหลังนี้ใช้เนื้อที่กี่ตารางเมตร กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำกี่ห้องโถงกัน ใช้งบการสร้างเท่าไหร่ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ตัวนี้ยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่ง วันนี้ไปติดตามกับส้มแบ้ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไปกันเลย ครับผมนี่ครับผมบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นครับผม ทรงโมเดิร์นแต่หลังใหญ่มากๆเลยนะครับผมหลังใหญ่มากๆเลย ไม่รู้ว่าเสาทั้งหมดนี้มีกี่ต้นกันเนี่ยเราจะไปสอบถามเจ้าของบ้านแล้วก็ ทีมช่างครับผมพอดี ทีมช่างทำงานอยู่ตรงนี้ ผู้รับเหมา ไปดูว่า ใช้งบประมาณสร้างเท่าไหร่นะครับผม โอ้โหบันไดก็จะเป็น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น5ขั้นครับผมความสูงจากพื้นขึ้นมาก็จะประมาณ1เมตร จากพื้นขึ้นมา1เมตร เสานี้ก็เป็นเสา สวยครับผมทำแบบเสาใหญ่แล้วก็มีบัว ทำเป็นบัวล้อมรอบเลย ส่วนวงกบหน้าต่างก็ ยังไม่ได้ตกแต่งภายในยังไม่ตกแต่งเสร็จเท่าไหร่ครับผมแต่ทรงสวยมากๆเลย ไปเดินไปดูฝั่งนี้กัน สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรเนาะครับพี่
อลงศักดิ์ครับ
พี่อลงศักดิ์เนาะ
ครับ
พี่อลงศักดิ์เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับผมเนาะ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ใช้งบประมาณสร้างเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
โอ้เป็นล้านกว่าเลย
ล้านกว่าแล้วเนาะ
ครับ
ล้านกว่านี้ยังไม่เสร็จเนาะ
ครับ
โอ้โหสวยมากๆครับผมผ่านไปผ่านมาขับรถเส้นนี้ ก็มองอยู่ว่าอยากจะเข้ามารีวิวให้ FC ได้ดูครับผม ฝาก FC ครับผมใครที่สนใจที่จะสร้างบ้านเนาะมี ดูแนวทางในการสร้างบ้านก็อย่าลืมครับผม ติดต่อทีมช่างได้ช่างนี้ช่างอะไรเนาะมีเบอร์โทรติดต่อปช่างเนี่ยเนาะ
สร้างอันครับสร้างอัน
ช่างอันเนาะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะครับผมเส้นที่จะเข้าอำเภอบ้านดุงมาจากบ้านม่วงนี่แหละ เส้นนี้ครับผม ก็ งบที่สร้างก็ล้านกว่าครับผมแต่ยังไม่เสร็จเนาะถ้าเสร็จเดี๋ยวจะขอมารีวิวอีกรอบนึง สวยมากๆเลยครับผมสวยมากๆเลยใช้เนื้อที่ประมาณกี่ตารางเมตรนี่เนาะในบ้านนี่เนาะ
ประมาณงานกว่าๆนะครับ
งานกว่าๆเนาะ
ครับ
งานกว่าๆนี่ขนาดยังไม่เสร็จเลยก็สวยขนาดนี้ครับผมสุดยอดเลย
ประมาณ
สร้างก็บ่ค่อยมีทีมงานหรอกครับหามาให้น้ำแน่ผู้รีวิวก็ได้
<laughs>
300กว่าตารางเมตร
300กว่าตารางเมตรครับผม เป็นบ้านที่ใหญ่ใหญ่จริงๆครับผมใหญ่ เสาไม่รู้กี่ต้นเลยครับเสาเนี่ยเสาเยอะมากๆเลย ขนาดตรงนี้ก็4ต้นแล้วด้านหน้าอีก4ต้น
32ต้น
เสา32ต้นครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สวดพร้อมนะครับสวด
สวยเลยสวยเลย
กรรมกรเอามาได้หลายครับกรรมกร
โอ้ครับผมสวยครับผม เหล็กก็ใช้เหล็กโอ้โหเหล็กกองใหญ่เลยนะครับผมเหล็กกองใหญ่เลย ใช้เหล็กกองใหญ่
4 คูณ 4
4 คูณ 4พี่ เหล็กนี้ใช้4 คูณ 4นะครับผมขนาด ถ้าเสร็จทาสีเสร็จปูกระเบื้องเสร็จใส่มงกบประตูหน้าต่างติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนี่จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวจะขอมารีวิวอีกรอบนึงถ้าเสร็จก่อน
ได้ครับผมได้
อีกรอบนึงพี่เด้อขออนุญาตไปก่อน ส่วนฝ้านี้ก็ติดเป็นเสร็จเป็นบางจุดนะพี่เนาะเสร็จเป็นบางจุด
โซ่ไว้ตัวนี้ก่อนดิ จบตัวล่างก่อน
ครับผมตรงนี้เราจะมาทาสีทับอีกรอบนึงนะพี่เนาะ ตรงเชอร่าไม่ฟ้าเชอร่านี่เนาะ
ตัวนี้ต้องคนไว้ก่อน
ก็ทั้งหมดนี้ประมาณ5ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1ห้องโถง1ห้องครัวครับผมโอ้ใหญ่ใหญ่ ในงบการสร้างประมาณล้านกว่าแต่ยังไม่เสร็จครับพี่น้อง ยังไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ยผมว่าน่าจะก็เกือบ2 ล้านหมดละเสร็จนี่เนาะพี่น้องเอ๋ย ไปดูมุมหลังกันไปดูมุมด้านหลังกันไป ผมเดินพาดูไปเดินดูมุมด้านหลังกัน สูงครับสูงแกจะยกพื้นขึ้นมาจาก พื้นด้านนอกนี่แกก็เทพื้นปูนนะครับผมเท รอบบ้านเลย เทรอบบ้านเลยนะครับ เนี่ย ช่างก็กำลังมาติดบัวครับตรงนี้ตรงขอบเนี่ยติดบัวหมดเลยเนี่ย ติดบัวนะครับสวยเลยนี่ตรงนี้ติดบัวขอบ รอบหมดเลย ส่วนมุมด้านหลังนะครับมุมด้านหลังก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับด้านหลัง แกก็จะทำเป็น ห้องน้ำ2ห้อง ห้องครัวครับผมห้องประตูห้องครัวจะออกมาด้านนี้นะครับประตูห้องครัวออกด้านนี้ได้เนี่ยทะลุด้านหลังได้ตรงนี้ครับผมเนี่ย ที่ส้มแบ้พามาดู ห้องครัวจะอยู่นี้เนาะแล้วก็ทะลุมาด้านนี้ได้ ครับผมเสานี่เสาใหญ่เลยครับผมเนี่ยเป็นเสาใหญ่คือเราก่อ ขึ้นมาแบบใหญ่สวยอลังการมากๆเลยครับผม สวยอลังการมากๆเลย สูงครับผมสูงจากพื้นนี่น่าจะประมาณ3 เมตร4 เมตร5 เมตร6 เมตรได้ครับตัวข้างหน้าบ้านเนาะ ก็จะลดระดับ ไล่ต่ำลงมาด้านหลัง เสาทั้งหมด36ต้นพี่แกบอก36ต้น ใหญ่อลังการมากๆครับผมบ้านหลังนี้ สวยจริงๆสวยจริงๆขนาดยังไม่เสร็จครับผมถ้าเสร็จนี้จะขนาดไหนพี่น้อง ถ้าเสร็จนี้จะขนาดไหนเนาะ เดินมารอบแล้วครับผมนี่ตรงนี้จะติดบัวกันหมดเลย ทำบัวล้อมรอบหมดเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย ติดบัวรอบหมดเลย ตามขอบนะครับผมเนาะ ติดบัวขอบรอบหมดเลย เนี่ยครับผมสวยครับผมตรงเสายกขึ้นมาเนาะ และทำเป็นลูกเล่นลูกลายตรงเนี้ย ตรงขอบโค้งหน้าต่าง โค้งมุมเสาตรงระเบียง ตรงระเบียงแกก็ทำยื่นออกมา น่าจะ3 เมตรได้ครับผม3 เมตร เสาด้านหน้า4 ต้น นี่ครับผมสวยมากๆเลย สวยครับผมบ้านนี้ บ้านทรงโมเดิร์นครับผมทรงโมเดิร์นเนาะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์น ส่วนมุมด้านนี้ครับผมก็จะเป็นเสาประมาณเสาโชว์ตรงนี้น่าจะ4 ต้นครับผม4 ต้น แล้วก็จะมีตรงระเบียงหน้าบ้านอีก4 ต้นครับผม ตรงระเบียงหน้าบ้านนี้4 ต้นสูงขึ้นมาก็ ทำแบบเสาแบบลวดลายสวยเลยติดบัวติด ลายตรงนี้สวยมากๆครับผมเนี่ย ตัวความสูงของ หลังคาครับผมหลังคาก็เป็นอลูซิงค์นะครับผม เป็นอลูซิงค์ ส่วนฝ้ายังติดไม่เสร็จครับผมเพราะว่างานยังไม่เสร็จเท่าไหร่แต่ทรงสวยมากครับผมใหญ่อลังการสุดยอดเลยบ้านหลังนี้ สุดยอดสวยอลังการมากๆเลยถ้าเสร็จจะสวยขนาดไหน เพราะว่ายังไม่ได้เก็บสีเก็บรายละเอียดเลย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่จอดรถหรือเปล่า มีระเบียงด้วยตรงนี้นะครับผมเนาะ ไปดูด้านในกันดูด้านในกัน ส่วนประตูหน้าต่างก็ทำเป็นวงกบไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ เหลือแค่ช่างมาติดประตูหน้าต่าง ส่วนบันไดก็ทำเป็น สูงขึ้นมา นี่ครับผม โอ้ด้านในนะครับผมด้านในกว้างมากๆเลยครับผม ก็เราไม่ทราบเลยว่าตัวนี้ กี่ตารางเมตรกี่ตารางวากันเนาะเพราะว่ามันกว้างมากๆเลย ทำหลังใหญ่มากๆเลยกี่ห้องนอนเนี่ย1 ห้องนอน2 ห้องนอน3 ห้องนอน4 ห้องนอน5 ห้องนอนครับผม5 ห้องนอน5 ห้องนอน2 ห้องน้ำ ห้องโถงใหญ่เลยแหละพี่น้องเอ๋ย ห้องโถงใหญ่เลย ห้องนี้น่าจะเป็นห้องครัวป่ะดีเนาะ นี่ก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งบนนี้ก็ได้ อ๋อน่าจะเป็นห้องครัวครับผมด้านหลังนี่เป็นห้องครัว ตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะครับผมไว้ทำกับข้าวกัน นี่ครับผมสามารถทะลุออกด้านหลังได้ สามารถทะลุออกด้านหลังได้ ส่วนความสูงของตัวอันนี้ขึ้นไปน่าจะเป็น1.20 เมตรครับผม1.20 เมตร 50 ไล่ไล่กันขึ้นไป หลังคาก็เป็นอลูซิงค์ฝ้ายังไม่ติดเพราะว่ายังไม่เสร็จเนาะ ยังทำไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จครับผมส่วนห้องนอนนี่5ห้องนอนครับผม5ห้องนอนประตูหน้าต่างยังไม่ติด ยังไม่เสร็จครับผมแต่ว่า พามาดูแนวทางสำหรับ FC ท่านใดที่กำลังอยากจะสร้างบ้านเนาะ อยากจะสร้างบ้านเผื่อดูเป็นแนวทางเผื่อเป็นแบบนี้มันสวย เห็นแบบสวยอยากจะสร้างบ้านพอดีเลย มาดูนะครับผมแบบสวย5ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว